เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ
ความคืบหน้าเศรษฐาทวีสินถกบิ๊กโตโยต้าพร้อมหนุนไทยศูนย์กลาง EV คู่รถใช้น้ำมัน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายมาซาฮิโกะ มาเอดะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารภูมิภาค asia บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น และนายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้บริหารเยี่ยมคารวะนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยสาระสำคัญว่า นายกรัฐมนตรียินดีที่ได้พบกับคณะผู้บริหารจากบริษัทโตโยต้า ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลตระหนักดีถึงความสำคัญของบริษัทยานยนต์ญี่ปุ่น ห่วงโซ่อุปทานของไทย ซึ่งไม่ใช่เพียงบริษัทโตโยต้าเพียงเท่านั้น แต่รวมไปถึงทุกบริษัทยานยนต์ญี่ปุ่น ทั้งนี้ด้วยบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป รัฐบาลจึงได้เตรียมความพร้อม ทั้งการเชิญชวนการลงทุนต่างๆ การหาแนวทางและมาตรการที่เหมาะสม เพื่อรองรับความต้องการของผู้ประกอบการ โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะมีการหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นร่วมกันในอนาคตให้ครอบคลุม ทั้งปัจจัยภายในคือการปรับปรุงโครงสร้าง และปัจจัยภายนอกคือการเพิ่มมาตรการหรือแรงจูงใจร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการที่เดินทางมาเยือนประเทศญี่ปุ่น ด้านของบริษัทโตโยต้ากล่าวว่า บริษัทเห็นศักยภาพทางเศรษฐกิจและการพัฒนาด้านของอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ในประเทศไทยที่มีความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์กระบะและอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งไทยมีความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยจึงกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกไปทั่วโลก โดยยืนยันว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV อันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน ควบคู่การบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน รวมไปถึงแนวทางการผลิตยานยนต์ทั้งประเภทรถยนต์สันดาปหรือ ICE ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือ HEV PHEV BEV และ FCEV เพื่อรักษาห่วงโซ่อุปทานและภาคการส่งออกอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย นายชัยกล่าวว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นได้หารือร่วมกันในประเด็นในด้านของนโยบายและมาตรการยานยนต์ของไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายด้านของ EVs พลังงานสะอาด สนับสนุนให้บริษัทต่างๆ ให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดมากขึ้น ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ และมุ่งเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งในอาเซียน ด้านของบริษัทโตโยต้าเห็นพ้องที่จะสนับสนุนนโยบายของไทย โดยขอให้มีการสนับสนุนระยะยาวผ่านสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเงินอุดหนุนเพื่อรับประกันการผลิตและการขายรถยนต์ทั้งการขายในประเทศและการส่งออก รวมไปถึงเสนอแนะให้รัฐบาลมีมาตรการที่ครอบคลุมถึงการรองรับยานพาหนะที่หมดอายุการใช้งานหรือ ELV ซึ่งจะมีผลต่อการฟื้นฟูห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดตามนโยบายพลังงานสะอาดของไทยอีกด้วย โดยนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจประเด็นดังกล่าว ซึ่งจะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมร่วมกันในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีย้ำว่า รัฐบาลจะสนับสนุนการลงทุนและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการสร้างผลประโยชน์ที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งร่วมกันได้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เพื่อประโยชน์ร่วมกันต่อไป ความคืบหน้าเทียบฟอร์มแลนบริดจ์ของไทยและมาเลเซียใครเจ๋งชิงฮับโลจิสติกภูมิภาค มาเลเซียมีเป้าหมายเชื่อมทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเหมือนประเทศไทยที่รัฐบาลเศรษฐากำลังผลักดันอยู่ในขณะนี้ที่เรียกว่าโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยกับอันดามันหรือแลนบริดจ์ในขณะที่โครงการของรัฐบาลมาเลเซียผลักดันและกำลังดำเนินการอยู่เพื่อเชื่อมสองฝั่งทะเลเหมือนกันก็คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือ East Coast Economic Region และโครงการรถไฟตะวันออก รองศาสตราจารย์ดร.อัด พิสารวานิชที่ปรึกษาบริษัท Intelligent Research Consultant จำกัดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าหากจะเปรียบเทียบโครงการทั้งสองประเทศนี้สิ่งแรกที่เห็นก็คือมาเลเซียได้เริ่มพัฒนาโครงการนี้มานานแล้วโดย ECER เริ่มในปีค.ศ. 2007 หรือ 2550 และ ECRL เริ่มตั้งแต่ปี 2017 หรือ 2560 ในขณะที่ประเทศไทยเพิ่งเริ่มโครงการแลนบริดจ์ซึ่งขณะนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการศึกษาและการออกแบบโครงการรวมไปถึงแหล่งที่มาของเงินลงทุน สำหรับงบประมาณที่จะใช้ของไทยและมาเลเซียนั้นใกล้เคียงกันอย่างมาก ใช้งบประมาณประมาณกว่า 1 ล้านล้านบาทเช่นกัน และวัตถุประสงค์ของการพัฒนาก็เหมือนกัน คือพัฒนาท่าเรือ สร้างทางรถไฟรางคู่ และสร้างทางด่วน แต่หากดูตลอดระยะเวลาของการพัฒนานั้น เห็นได้ชัดว่าระยะทางของมาเลเซีย ทั้งรถไฟรางคู่และทางด่วนจะมีระยะทางที่ยาวกว่าของไทย โดยแลนบริดจ์ของไทยนั้นมีระยะทางยาวเพียง 94 กิโลเมตร เท่านั้น และที่สำคัญโครงการของไทยห่างจากกรุงเทพเกือบ 500 กิโลเมตร ในขณะที่พอร์ตแคลง ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์เพียง 40 กิโลเมตรเท่านั้น จุดเด่นของมาเลเซียมี 4 จุดสำคัญ คือ 1. จุดเริ่มต้นของพอร์ตแคลง ซึ่งเป็นท่าเรือระดับโลก สามารถรองรับตู้คอนเทนเนอร์ได้ปีละ 13.7 ล้านตู้ ในปี 2022 ติดอันดับ 12 ของโลก ในขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังของไทย อยู่อันดับที่ 20 ของโลก รองรับได้ 8.7 ล้านตู้ 2. ใกล้เมืองหลวง มาเลเซียได้เปรียบตรงที่โครงการอยู่ใกล้กับเมืองหลวงมากกว่าแลนบริดจ์ของไทย การที่อยู่ใกล้เมืองหลวงจะได้เปรียบในหลาย ๆ เรื่อง ทั้งมหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษา เส้นทางการขนส่ง และกลุ่มอุตสาหกรรม 3. อยู่บน BRI หรือข้อริเริ่มแถบหนึ่งเส้นทางของจีนเชื่อมโลก ประเทศมาเลเซียเป็น1ใน 3ของประเทศอาเซียนที่อยู่ใน BRI ของประเทศจีน จะเห็นได้ว่าการขนส่งน้ำมันของประเทศจีนมีความคุ้นเคยกับเส้นทางนี้มาก เพราะ 70% ของการขนส่งน้ำมันผ่านทางช่องแคบมะละกา ซึ่งต่อไปจีนก็ไม่จำเป็นที่ต้องอ้อมไปช่องแคบมะละกา สามารถขนส่งสินค้าและน้ำมันผ่านที่ท่าเรือกาลันตันกับพอร์ตแคลงได้เลย และ 4. เขตอุตสาหกรรมบริเวณรัฐสลังงอที่โพลีแคลงตั้งอยู่นั้น มีเขตอุตสาหกรรมตั้งอยู่หลายแห่ง นอกจากจุดเด่นโครงการของมาเลเซียข้างต้นแล้ว จุดเสียเปรียบของไทยคือมาเลเซียเริ่มโครงการไปแล้ว ในขณะที่ไทยเรานั้นยังไม่ได้เริ่ม และหากดูเส้นทางการขนส่งของจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ที่จะเข้ามาท่าเรือชุมพรนั้นจะต้องอ้อม ในขณะที่ท่าเรือกาลันตัน เรือจีนสามารถวิ่งตรงได้เลย ดังนั้น ทั้งท่าเรือระนองและชุมพรที่จะแจ้งเกิดต้องพัฒนาอย่างมาก เพราะศักยภาพของท่าเรือยังสู้พอร์ตแคลงของมาเลเซียไม่ได้ในช่วง 10 ปีแรก หากโครงการเกิดขึ้นจริง มูลค่าทางเศรษฐกิจยังไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่จุดได้เปรียบของไทยคือระยะทางการขนส่งทั้งสองฝั่ง 94 กิโลเมตร ในขณะที่ระหว่างพอร์ตแคลงกับท่าเรือกาลันตัน 500 กิโลเมตร ไทยจะสั้นกว่า 5 เท่า ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งได้มาก ต้องบอกว่าโครงการแลนบริดจ์ของไทย มีทั้งคู่แข่งมาเลเซียเต็มตัว นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุน คงจะต้องเปรียบเทียบระหว่าง2โครงการของทั้งสองประเทศในหลายๆเรื่อง ซึ่งต้องดูกันต่อไปว่าไทยกับมาเลเซีย ใครจะถึงฝั่งฝันกับการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ของภูมิภาค จาก2โครงการดังกล่าว รองศาสตราจารย์ดร.อัดกล่าวทิ้งท้าย